ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ว่านเขาควายใหญ่ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกของเพิ่นเนาะครับหลังจากที่ผมนำเขามาปลูกไว้ครับ พอใบยุบโตลงเพิ่นก็ สิแตกก้านดอกขึ้นมาแล้วครับ ก็เริ่มสิแทง ก้านดอกขึ้นมาให้เราเห็นเนาะครับ ครับอาจมีบางท่านครับที่ยังมีข้อสงสัยครับระหว่างว่านเขาควายใหญ่กับว่านช้างผสมโขลงครับดอกของเพิ่นมีความแตกต่างกัน ตรงใดครับ เพราะเป็นว่านที่มีความใกล้เคียงกันครับทั้งหัวและก็ดอกเนาะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ดอกของเพิ่นนำกันครับว่าดอกว่านเขาควายใหญ่ มีลักษณะแบบใดครับ ครับนี่ก็คือดอกของเพิ่นละครับอาจ สิมีบางท่านเนาะครับที่ยังบ่ทันได้คุ้นเคยครับถ้าท่านใดที่คุ้นเคย หรือว่าเคยปลูกครับได้ปลูกว่านนี้ไว้ก็ รับชมไปนำกันครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ครับ นี่ก็คือจุดตายของเพิ่นละครับสำหรับดอกว่านเนาะครับถ้าเราซื้อว่านมาปลูกไว้ จากหัวเนาะครับ เราก็ต้องอยากได้ว่านที่ตรงตามที่ต้องการละครับเพราะว่าว่านเขาควายใหญ่กับว่านช้างผสมโขลงครับเพิ่นมีหัว คล้ายกันเนาะครับแต่ว่าความเชื่อหรือว่าคุณความเชื่อของเพิ่นครับ ก็มีความแตกต่างกันครับสำหรับว่านเขาควายใหญ่ก็สิเด่นในทางแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีครับ ส่วนว่านช้างผสมโขลงเพิ่นก็สิเด่นในทางเมตตามหาเสน่ห์หรือว่า สำหรับคนที่เจ้าชู้ล่ะครับ ถ้าเราจะซื้อ ก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับก่อนสินำ ซื้อนำมาปลูกเนาะครับ สำหรับบางท่านที่ยังบ่ทันได้คุ้นเคยครับ ครับจุดตายของเพิ่นครับ จุดตายของว่านก็คือตอนว่านที่เพิ่นออกดอกแล้วครับ ว่านเขาควายใหญ่เพิ่นก็สิมีปากดอกสีลายชมพูครับ บริเวณปากดอกนะครับ ส่วนกลีบดอกของเพิ่นก็สิมีสีขาวแล้วก็ ปนสีเขียวครับแล้วก็มีสีม่วง ผสมนำเนาะครับ ก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับซึ่งมีความแตกต่างจากว่านช้างผสมโขลงครับก็คือ ว่านช้างผสมโขลงหรือว่าพญาเทครัวครับเพิ่นก็สิมีปากดอกสีเขียวครับ ซึ่งมีความแตกต่างครับตาม ที่ผมเคยเว้าไว้ครับในคลิปก่อนนะครับถ้าท่านใดที่เข้าไปรับชมครับ ตอนที่ผมขุดนำมาปลูกนะครับสำหรับว่านเขาควายใหญ่ครับ ครับนี่ก็ คือความชัดเจนของเพิ่นละครับพี่น้องก็คงได้เห็นนำกันเนาะครับสำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็พยายามซูมให้พี่น้องเบิ่ง ให้เห็นครับเพราะว่าดอกเพิ่นก็มีขนาดเล็กครับ เพื่อเราพบเจอตามป่าครับเราก็สิได้แยกแยะได้ถูกเนาะครับ ก็ถือว่ามีความงามครับสำหรับดอกว่านของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นว่านมงคล ที่ดีอีกชนิดหนึ่งครับที่คนนิยม เป็นจำนวนหลายครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับถ้าดอกของเพิ่นยุบโตลงไปครับเพิ่นก็สิมี ฝักให้เราเห็นแล้วครับถ้าพี่น้องท่านใดต้องการอยากชมฝักของเพิ่นครับก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้ครับผมจังสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ